ขอสวัสดียามมื้อเช้านะครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับ ออกมาทุ่งนานะครับ อากาศหนาวเย็นจ่อยๆเลยพี่น้อง ออกมาเบิ่งทางที่สิเข้านานะครับ ก็หม่องที่เห็นนี่แหละครับความกว้างนะครับ ก็ประมาณ3 เมตรนะครับ ก็เป็นถนนคันดินนี่แหละครับ บังเอิญว่านาผมอยู่ทางในไกลๆพุ่นล่ะครับ มันแคบเนาะก็เลยว่า สิมีการ ขยายนะครับ ทางให้มันกว้างจักหน่อยเพราะว่า ยามเที่ยวมาไร่มานานี่แหละครับมันก็ลำบากจักหน่อยนะครับเพราะว่ามันแคบ ยิ่งโดยเฉพาะรถใหญ่รถเกี่ยวข้าวนี่แหละครับ รถไฟมันก็ ลำบากเพราะมันแคบนะครับ นี่ก็ได้มีการฝังหลักไว้แน่นะครับนี่ตามหลักโฉนดนี่นะครับนี่ มีการขึงเสียกไว้นะครับสิปรับปรุงขยายนะครับ ผู้เพิ่นนาอยู่ติดทางหลักก็บ่ยากหรอกครับแต่ว่าเฮามันนาอยู่ในเนาะก็ธรรมดา โอ้ยนี่แหละครับ โอ้กองเฟียงครับกองเฟียง คุณครับหลานใต้จูนนะครับเอางัวมานานะครับ มาแต่เช้าๆหนาวนะครับ ครับนี่ก็เป็น บริเวณนะครับที่เราต้องการถมดินนะครับเพื่อที่จะขยายทางนะครับเพราะว่า คือจังมาล่ะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ มีมาแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วนะครับมันก็ พังทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับก็ อยากปรับปรุงนะครับขยายมัน กว้างขวางเพื่อที่สิเที่ยวไปนา ได้อย่างสะดวกนะครับบ่ว่าจะเป็นยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรือว่า ยามแล้งนะครับเพราะว่าเราก็ ย่าง โอ้บ่แม่นใส่รถนะครับสัญจรนะครับไปมาในการ มาให้มาหน้านะครับบ่ว่าสิมาเป็นมาอัดเอาเฟี้ยงนะครับหรือว่ามาเกี่ยวหญ้าปลูกหญ้าปลูกบักแตงโมนะครับเพราะว่าหน้านี่เฮาบ่ได้มาเพียงแค่ว่าเฉพาะช่วงเฮ็ดนาอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเฮ็ดไปก็ต้องเฮ็ดให้มันถูกตาม ข้อบทกฎหมายนะครับของบ้านของเมืองนะครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้นะครับการขยายทางนี่มันก็เป็นบทบาทของหน้าที่อบต.หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับปรับปรุงจากคันดินนะครับเป็นถนนลูกรังนะครับแต่ก็หลายหม่องนะครับเริ่มมีการขยายนะครับ พัฒนาจากถนนลูกรังเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะครับไปไฮ่ไปนาเพื่อที่ว่าเฮาสิได้ สัญจรไปมาอย่างสะดวกนะครับ ก็เลย ออกมาเบิ่งนะครับเพราะว่าผมบ่ค่อยได้ออกมานาปานใดนะครับ อากาศก็หนาวเย็นครับพี่น้อง นี่แหละครับ มันก็เป็นแค่บางช่วงนะครับที่ดินมันพังนะครับผมเลยก็ปรับปรุง แล้วจากหม้องนี้นะครับ ก็สิพาย่างเข้าไปเบิ่งนะครับ ทางไปนา อีกช่วงหนึ่งนะครับ ก็นี่แหละครับถนนหนทางมันก็แคบนะครับเนาะ ก็สิค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ เพราะว่าข้างทางนี่ก็มีต้นไม้นะครับมันก็ ปลูกลุกล้ำมาเนี่ยนะครับก็ธรรมดานะครับ แต่ว่าอันใดที่มันล้ำเราก็ต้องตัดออกนะครับเพราะว่ามันก็เป็นการกีดขวาง ทางนะครับ พู้นครับพู้นละนาผมอยู่ไกลๆพู้นละครับ หลังจากที่ ย่างไปฮอดนาแล้วนะครับก็ย่างกลับมานะครับ ออกกำลังกายไปนำนะครับ พุ่นครับ งัวกำลังมา ฝูงหนึ่งครับ อากาศหนาวๆเย็นๆครับผม หลังจากนี้ก็สิเมือบ้านครับผม ไปทำภารกิจหน้าที่ต่อไปนะครับ โอ้ยอากาศเย็นแห้งครับพี่น้อง แหละไปใส่แหละ ฝูงงัวงามครับฝูงงัวงาม งัวสิตื่นรถบ่น้อเนาะ เออบ่เคย ไป พุ่นฝูงหนึ่งกำลัง โค้งลัดตรงมาอยู่พุ่น นี่แหละครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮายามมื้อเช้าครับ
ไป
ไปคนหูผู้ดี
ไป
ตัวน้อยๆซื้อว่าจังไหน
ตัวว่าโควิดมา
บักโควิดโอ้ยบัดสิว่า ไป
เอาเกิดตอนโควิดนะ
แมน ไปกินหญ้าฟ้าวใหญ่บักละ
ไปให้ได้กินรถแล้วเปล่าเนี่ย
สำหรับคลิปนี้กับผู้ยังไรครับพามาเบิงนะครับหม่องสิปรับปรุงขยายทางไปหน้านะครับ บอกกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับ